โอเคครับ ก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฮอนด้าชาว พี บี ชาวไฟแบงค์ชาว จี ที เอ ไฟกันด้วยนะครับ อันนี้ก็พบกับเปียก SoYed นะครับ เอ้ย SoYed นะครับอีกเช่นเคย แล้วก็อยู่กับนางนักไหลนะครับของบ้าน
ดิวนัชชาค่ะฮะ โอเคโอเคไม่เป็นไรชื่อนี้ก็พอดี
โอเค เอาเดี๋ยวก็แนะนำตัวเองดิ
สวัสดีค่ะหนูชื่อนัชชาค่ะชื่อดิววันนี้เป็นการทำคลิปครั้งแรกนะคะ
อะไรชื่อดิวนัชชาไม่ใช่เหรอนัชชาดิวที่ซอยไหมเนี่ย
คุณจะเปิดคลิปดีๆไหม
โอเคโอเคก็มาพบกับผมในรอบหนึ่งเดือนที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็หลายคนเลยไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าเขาไปเที่ยวกันหมดนะครับ แล้วผมก็ไปเออไปเที่ยวมาเหมือนกัน คือไม่ได้ไปเที่ยวหรอกผมไปถ่ายไปถ่ายงานมาที่กรุงเทพก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปถ่ายแบบครับผมใช่
อ๋อไปถ่ายแบบ
แล้วก็เลยมากลับมาทำคลิปแบบสาระแล้ว
อ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่าทุกคนวันนี้นะคะเราสองคนจะมารวมหัวกันแกล้งพี่หลังค่ะทุกคนโดยวิธี อ้าวไปไหนแล้วอ้าวอยู่นี่นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือถุงทองดิวเองแหละซื้อเองด้วย
แต่
เออขอแอคนิดนึง
ตั้งใครอ่ะจำพ่อแม่หรือเปล่าเนี่ยบารมีพ่อแม่อ่ะ
ตัง โอ้โห
บารมีพ่อแม่จับจองอ่ะ
ก็ตอนนี้นะคะพี่หลังไม่อยู่นะคะไปอยู่กับพี่แม็กกับพี่ออฟนะคะทุกคนเดี๋ยวดิวเนี่ยจะแกล้งบอกพี่หลังว่าดิวเนี่ยวางถุงทองไว้ตรงนี้แต่จริงๆแล้วดิวจะเอาไว้บนห้องพี่หลังนะคะแล้วก็แบบว่าแกล้งโวยวายโดยการเข้าไปด่าพี่เปียกก่อนแบบว่าพี่เปียกเนี่ยเห็นทองหนูไหมบ้านหลังนี้พี่ก็อยู่กันสองคนแล้วทองหนูหายไปไหนอะไรแบบนี้นะคะทุกคน
ปกติก็ด่าแล้วนี่จะด่าเพิ่มทำไมอ่ะ
ด่าเราไหน
เอาก็ปกติก็ด่าแล้วนี่
ไม่ด่าหนูพูดเพราะกับคุณทุกคำแหละ
เอาเลยเอาเลยต่อเลย ไม่อยากไม่อยากว่าต่อคำต่อคำด้วย
ต่อว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็งอนนู่นนี่นั่นอีกอันนี้ไม่ได้แซะใครนะพูดลอย
โอเค โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มแผนการกันเลยเดี๋ยวต้องใช้กล้องสองตัวนะคะเดี๋ยวเอาไปวางกล้องกันก่อนไปเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะหาที่ซ่อนกันจ้าจะซ่อนมุมไหนดูอุ้ยเขาเป็นผู้ชายดูแลตัวเองเนาะนี่มีอันนี้ด้วย ที่เราเสียน
ๆของใครไม่รู้อ่ะของสาวไหนไม่รู้เอาสาวมานอนด้วยไม่รู้เขาลืมไปหรือเปล่า
โอ้โหรู้แล้วหนูกินอยู่วันนั้นแล้วอยู่ๆมันก็หายหนูก็ถามทุกคนเลยพี่หลังเห็นของหนูไหมพี่จอพี่นิวเห็นของหนูไหมพี่หลังบอกพี่ไม่กินพี่ไม่ชอบกินขนมหวาน อยู่บนห้อง
อันนี้มีใครรู้ใครมาซุกไว้อ่ะมีคนเอามาซุกไว้เนี่ย
ใคร คุณซ่อนตรงไหนดี
ชอบไปได้ใจได้ปะ
หนูเห็นตำแหน่งซ่อนแล้วพี่นัทมานี่พี่นัทมานี่หนูเองเอาแบบว่า
ยามพี่นอนเขาเขาด่าด้วยบอกก่อน
หนูล้างเท้าแล้วคุณเหอะไม่ชอบล้างเท้า
เอาอีกแล้ว ไปต้องแซงกันด้วย
อุ้ยมันจะไม่ไหลลงไปใช่ไหมโอเคได้ละซ่อนละโคตรเนียนเลยมองไม่เห็นเลย
ก็มาใต้เตียงใครจะไปเห็นล่ะครับ
<laughs> คุณจะชมหนูหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
มันอยู่ใต้เตียงใครจะไปเห็นล่ะครับ
ก็ได้
แล้วกล้องจะตั้งไหนเนี่ยถือไว้ไหมถือไว้ไหมถือถ่ายไว้ที่หลังจะได้ไม่ต้องเห็น
อืม เออเอาดิเอาดิดีนะกล้องตัวเล็กก็ติ๊ดเดียวเองโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราแบบว่าหาที่ตั้งกล้องสำหรับตัวเล็กๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามารอดู
อ่า
reaction พี่หลังนะคะว่าจะแบบว่าดิวพี่ไม่ได้ทำน้องหรือว่าจะแบบพี่ไม่ได้ทำอะไรเงี้ยดิวก็อยากรู้เหมือนกัน
ถ้าทำให้คนอื่นเขาคิดมากแล้วคิดไอ้นี่เนาะ
เออหนูไม่ทำดิวหนูไม่ทำแล้วคุณทำไมอ่ะทำโอเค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 ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเราดูกันเลย
ชอบ โอเคโอเคโอเคไม่แก้แล้วไม่แก้แล้ว
พี่เปียเห็นทองหนูไหม
หาเรื่อง
เห็นไหมหนูวางไว้ด้านล่างเนี่ย
ทอใครทอมันดิตัวเองเก็บไว้ก็ไม่รู้ว่าไปไหนนะ
เอาละ ก็หนูวางไว้ด้านล่างบ้านนี้ก็มีแค่พี่กับพี่หลังอยู่แล้วใครมันจะเอาไป
แล้วแล้วเมื่อวานทำไมอ่ะ
ก็หนูวางไว้เฉยๆแล้วหนูก็จะเก็บเข้าบ้านแล้วก็เข้าห้อง
ก็คือมีตังค์ซื้อทองจะทำอะไรก็ได้เหรอ
คุณหนูเข้าห้องน้ำไปพี่ออกมามันก็ไม่เห็นแล้ว
ก็ทองตัวเองก็ไม่ยอมดูแลไงแล้วจะมาโทษคนอื่นก็ไม่ได้หรอก
เอาคุณก็หนูวางไว้แล้วใครจะรู้ว่ามันจะหายล่ะถ้ารู้ว่ามันจะหายหนูก็จะวางไว้หรอ
ก็รู้ว่ามันจะหายก็รู้ว่ามันยิ่งอะไรอีกก็จะมาวางไว้ทำไม
ก็มันเป็นบ้าน
ไม่เก็บไว้ในบ้านล่ะ
เอาก็มันเป็นบ้านคุณกับพี่หลัง
ในตู้เซฟอ่ะในบ้านตัวเองในห้องตัวเองไม่ยอมเก็บอ่ะ
ก็บ้านนี้มีแต่คุณกับพี่หลังใครมันจะคิดว่ามันจะหายล่ะปกติก็วางอะไรไว้ก็ไม่เคยหายนี่
ก็บ้านนี้เป็นคนเข้าออกไปเยอะก็น่าจะรู้
แต่มันไม่มีตอนนี้มันไม่มีมันมีแค่พี่กับพี่หลังอยู่
คนมันหยิบไปแล้วมั้งไปขายเอาเงินกินแล้วมั้งน่ะ
ใครมันจะเข้ามาบ้านเวลานี้มันมี
ไม่คุณก็รู้ว่าบ้านนี้มันเข้าออกบ่อยเข้าออกบ่อยอ่ะคนนอกอ่ะ
ไม่ โอ้แล้วคุณก็ตอบมาดิว่าคุณแกล้งไหมถ้าแกล้งก็เอาคืนมา
ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งอ่ะไม่แกล้งอะไรละ
หนูไม่เล่นตลกแล้วนะเว้ยเอาคืนมา
ใครมันเสียงดังวะ
โอ้เรื่องมากก็เรื่องมากแล้วมาโทษคนนู้นคนนี้ก็ไป
หนูไม่ได้โทษแต่หนูแค่อยากรู้ว่าพี่เอาไปหรือเปล่า ถ้าแกล้งก็เอาคืนมาจะไปนอนแล้วไม่ใช่เวลาเล่น
แล้วพี่เล่นไหมล่ะ
เฮ้ยเป็นอะไรกันอ่ะ
มึงดูดิเขาหากูทองไป
ใครเอาทองใคร
ดิว
ก็ทองหนูวางไว้ด้านล่างอ่ะพี่หลังแล้วหนูออกมาอีกทีมันก็ไม่เห็นแล้วใครจะเอาไปล่ะ
ใจเย็น
ก็พี่บอกพี่ไม่ได้เอาไปแล้วจะจะมาโทษอะไรแต่พี่อ่ะ
ก็พวกพี่ชอบแกล้งหนูอ่ะ
ไม่มีแก้วขาไม่เป็นเงินเป็นทองอ่ะ
เนี่ยแล้วหนูก็หาแล้วในห้องมันก็ไม่มีหนูไม่รู้ว่าเขาเอาไปซ่อนไว้ไหนอ่ะ
ใจเย็นก่อนเลย ใจเย็นก่อนได้ไหม
หนูวางทองไว้ด้านล่างหนูไม่รู้พี่พี่เปียกอะแกล้ง
อ่ะ อ๋อ
ก็วางรั่วเองไง
หนู เนี่ยเขาพูดแบบนี้พี่ก็เห็นแล้วหนูจะไม่คิดว่าเขาเอาไป
เออแล้วมึงได้เอาไปไหมอ่ะ
กูไม่ได้เอาไปกูบอกอยู่ไม่ได้เอาไปเขาก็ไม่ฟังก็หากูเอาไปเอาไปเนี่ยไอ้เหี้ยกูบอกจะซื้อให้ใหม่ก็ไม่เอา
ได้ไง เขาชอบพูดว่า
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
บอกว่าอยากได้เส้นเดิมอยากได้เส้นเดิม
แล้วมันจะอยู่ไหนได้อะ
เรื่องมากอีก
ก็หนูวางไว้ด้านล่างอะใครมันจะเอาไปพี่หลังถ้าไม่ใช่เขาแกล้งเขาอะชอบแกล้งหนูจะตาย
เออใช่มันชอบแกล้ง
ไม่กูแกล้งกูก็รู้ว่าเป็นเวลาด้วยเขาจะนอนแล้วกูจะแกล้งทำไมล่ะ
ของมึงก็แกล้ง แล้วมึงเอาไปไหนอ่ะ
แล้วกูเอาไปเหรอ
เออ
ไอ้ควายกูไม่ได้เอาไปสัตว์
แล้วใครเอาไปอ่ะ
กูจะรู้ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหี้ยคนเข้าบ้านก็ตั้งเยอะไอ้สัตว์
มันไม่มีใครเข้าเลยมันดึกแล้วมันมีแค่พี่กับพี่หลังอยู่
เออ เออ
เราจะดูไหมล่ะมันนั่งพูดอย่างนี้มันจะหาเจอไหมล่ะ
เออ
เอาก็หนูก็นั่งหาห้องพี่แล้วมันไม่มี
เออ เออ
หนูหาทั้งห้องแล้วพี่หลังหนูเดินเข้ามาหาทุกซอกทุกมุมก็ไม่เจอเขาก็ไม่คิดจะช่วยหนูหาจะไม่คิดได้ไงว่าเขาเป็นคนเอาไปอ่ะ
อืม
เขาชอบแกล้งอ่ะ
แล้วมึงอ่ะเอาไปหรือเปล่าพี่หลังสั่งมานั่งห้ามนั่งบ่นไม่ใช่เตงเอาไปขายซื้อกัญชาหรือมั้งไอ้เหี้ย
ใช่เขาชอบแกล้ง ไม่ได้เอาไป ไม่ได้เอาไป ก็ไม่ได้เอาไปก็บอกไม่ได้เอาไป
พี่หลังได้แกล้งหนูไหม
แล้วรอบตัวไปเนี่ย
ก็บ้านนี้มันมีแค่สองคนพี่พี่เปียก็บอกไม่ได้เอาไปพี่ก็บอกไม่ได้เอาไปอ่ะ
เอา ก็พี่ไม่ได้เอาไปจริง
พี่ฟังมันไม่พี่จะไปทำไมพี่ที่ถามมาพี่ไปพี่ไปได้เลย
ไม่รู้ว่าพี่ไม่ได้เอาไปเพื่ออะไรแต่พี่ชอบแกล้งหนูไงพี่อาจจะลงโทษหนูที่หนูวางไม่เป็นที่ก็ได้ หนูไม่ได้วางผิดที่แน่นอนอ่ะเพราะหนูดูด้านล่างแล้วด้านล่างก็ไม่มีห้องพี่เปียกหนูก็ค้นหมดแล้วมันก็ไม่มี
เอางี้เดี๋ยวให้น้องเขาไปค้นห้องมึงเอาไหม
ๆบุคคลทำไมมันไม่มีหรอ
ไปไปค้นปะไปดูปะ
ไม่เอา
อ่ะพี่น่ะทำไมพี่พูดอย่างนี้ล่ะ พี่พูดพี่หลังพี่พี่
เดี๋ยวไปดิไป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 เลยไปเลย
ไม่พี่ได้แกล้งไหมพี่พูดแค่นี้ถ้าบอกถ้าบอกว่าแกล้งก็แค่เอามาหนูจะนอนแล้วเข้าใจไหมมันเป็นเวลานอนไม่ใช่เวลามาแกล้งหนูแบบนี้
ไม่ได้แกล้งพี่ไม่ได้เอาไป โอ้พี่ได้แกล้งพี่ไม่เอาไปหรอก ของเป็นเงินเป็นทองพี่ไม่เอาหรอกจริงเชื่อ
ก็ไปค้นดิ
แล้วดูพวกพี่สองคนดิดูแบบไม่มีใครเป็นเดือดเป็นร้อนกับเงินหนูเลยสักคนอะแม่งยังจะมาเล่นอะไรกันก็ไม่รู้
แมว เออแล้ว หนูเอาวางไว้ตอนไหนหนูวางไว้ตอนกี่โมง
ไม่รู้หนูไม่รู้เวลาหนูวางไว้แป๊บเดียวหนูออกมาหนูก็ไม่เห็นแล้ว
เอามันต้องตรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบหลักฐานเวลาไปแจ้งความหนูจะแจ้งความยังไง
พี่หลังมันหายในบ้านนี้มันไม่มี
อ่า
มันก็ไปค้นกันที่หลังนี่จะมานั่งเถียงอะไรกันเนี่ย
คนเข้ามา
เอองั้นก็ไปเลยเพราะว่าไม่มีหรอกห้องพี่อ่ะจริงเลย
เออ
งั้นพี่ก็ไปช่วยหนูค้นเลย
ไปเลย
ลำบากกูอีกแล้ว
นี้บอกแล้วไม่มีก็ไม่เชื่อหรอก เชื่อบ้างเดี๋ยวไม่เชื่อบ้างเลย
เนี่ยพี่พูดแบบเนี้ยทำไมมันถึงมีแต่คนชอบแกล้งหนูวะหนูขี้เกียจเล่นแล้วนะ
ไม่มีใครแกล้งหรอกครับ
อืมใคร
ไม่มีใครแกล้งมัน
ใครมันจะไปแกล้ง
ใคร
จะหายได้ไง
ครับ
เออใครมันจะมาแกล้งมันจะมานู่นมานี่มานั่นวะ
ล่ะ เนี่ยแล้วก็ไม่มีใครช่วยหนูหาเลยอ่ะ
ไม่มีใครอยากหาหรอกครับซื้อใหม่ก็ไปเถอะ
ไม่มีไม่มีหรอกมันจะมีได้ไงมันไม่ได้อยู่ห้องพี่หรอก
ใช่ครับซื้อใหม่ไปเถอะ ไม่มีใครอยากหาแล้ว
ไหนอะ
วางไว้มั่วเองอ่ะ
ถ้าไม่ช่วยก็หุบปาก
มันก็ไม่มีในตู้
วิ่ง
จะมีได้ไง
เออตัวเองทำหายเองแล้วมาพูดนู่นพูดนี่คนมั่วเดี๋ยวคน
เอาเอา เออ
ดีด้วยนะ
มั่วซั่วอีกแล้วน่ะคนมั่วเลยอ่ะดูดิ
เออ
เก็บด้วยนะดีแล้วเก็บด้วย
มึงช่วยเขาหาด้วยดิสัตว์ห้องมึงอ่ะ
กูเอาละอะไรก็มึงอะต้องหาช่วยเขากูกูห้องกูไอ้เหี้ย
ก็กูไม่ได้ไปอ่ะทำไมอ่ะ
กูก็ไม่ได้เอาไป
ซอกตรงซอกเตียงใต้เตียงหรือเปล่าไม่หาดูล่ะ
อยู่ไม่มีหรอกแถวนั้นมันจะมีได้ไงโจรเขาไม่ซ่อนของแถวนั้นหรอก
เออ นี่ก็ห้องพี่หลังมันหาง่ายอยู่มั้ง
เนี่ยแล้วเนี่ยอะไรพี่หลัง
อ๋อกูไม่เกี่ยวนะนี่ห้องมึงห้องมึงนะเนี่ย
อ๋อถุงสีแดงพี่ไม่รู้อ่ะมันคือถุงอะไรก็ไม่รู้
พี่หลังหนูไม่เล่น
เออใช่ไหมล่ะ กี่บาท
ก็ใช่ไงก็ของหนูนี่ไงพี่หลัง เอาขึ้นมาทำไม
ถาม พี่ไม่ได้เอาขึ้นมา
มีห้องพี่หลังด้วย
ไม่ใช่พี่แล้วมันจะใครก็มันห้องพี่เนี่ย
ก็พี่ไม่ได้เอาขึ้นมาเลย
พี่ว่างขนาดนั้นที่จะแกล้งหนูแบบนี้เหรอ
แล้วห้องพี่คนคนไม่ขึ้นมานอนเต็มเลยนะ
พี่หลังมันไม่มีใครอยู่วันนี้หนู
เอา
ใช่มึงนอน
นั่งข้างล่างหนูวาง
จริงๆจริง
อยู่คนเดียวมึงอยู่คนเดียวด้วย
แป๊บเดียวมันก็หาย
จริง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 
มีพี่สองคนอยู่ทั้งบ้านแล้วเนี่ยมันก็วางอยู่ห้องพี่เนี่ย
จริงจริง จริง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 พูดจริงพูดจริง
พี่เพิ่งกลับจากกรุงเทพ
เออ
ฮะพี่จะให้หนูโทษว่าพี่เปียกเอาไปทั้งที่มันอยู่ในห้องพี่เหรอเพื่ออะไรพี่หลัง
เออไอ้เหี้ยเพื่อนอะไรสัตว์ขโมยของ
ไม่ได้เพื่ออะไรพี่ไม่ได้เอาไปแค่นั้นอะ
ไม่คือคือหนูหาในห้องพี่
แฟนกูทำเหี้ยอะไร
เออ
เปียกตั้งหลายชั่วโมงเพื่ออะไรถ้าจะ
สัตว์ แล้วกูไม่ขำด้วยไอ้เหี้ย
กี่ชั่วโมงอะพี่อะไม่ได้เอาไปจริงๆแล้วพี่จะเอาไปทำไมอะ
แล้วมันทองทั้งสามบาทถ้าพี่คิงรู้จะทำไงน่ะ
ก็ให้เขารู้เพราะกูไม่ได้เอาไป
ช่วงนี้มึงขาดตังค์ไม่มีตังค์ซื้อกัญชาแล้วถ้าเขารู้มึงขโมยทองอยู่ไปเนี่ยจะทำไงเขาหามึงขโมยทองไปขายขายทองปุ๊บแล้วเอาเงินไปซื้อกัญชาดูดอ่ะ
ไม่นะคือถ้าแกล้งวันอื่นเวลาอื่นหนูไม่ว่าเลยแต่พี่พี่เห็นไหมว่าวันนี้มันดึกแล้วหนูก็ต้องมาหาตั้งนานหนูง่วงก็ง่วงจะตายอยู่แล้วพี่หลัง
แต่ว่าพี่ไม่ได้เป็นคนเอาไปหรือว่าอะไร
แต่มันอยู่ห้องมึง
มันอยู่ห้องพี่
จริงๆ
มันอยู่ห้องมึงนะ
เออ
มึงแก้คำพูดไม่ได้นะ ถ้ากูบอกว่าคิงคือ
อ่ะก็ถ้าอ่ะมันอยู่ห้องกูมันก็ต้องเป็นของกูอย่างนี้เหรอไม่ใช่มันก็เป็นของดิ
ก็มันห้องมึงแล้วมันอยู่ห้องมึงได้ไงอ่ะ
กูไม่รู้
เอากูก็กูไม่รู้กูก็บอกพี่คิงกันดิ
เออก็บอกดิเพราะกูไม่ได้เป็นคนเอาไป
แต่มันอยู่ห้องมึง
เออก็กูไม่
ห้องกูหาแล้วก็ไม่เจอแต่มาเจอห้องมึง
เออ เออกูไม่เป็นคนเอาไปกูจะเอาไปทำไมของน้องเขาอ่ะ
หนูไม่ตลกเลยพี่หลังจริงๆหนูเหนื่อย
อืมพี่ก็พี่ก็ไม่ได้เอาไปอันนี้เรื่องจริงๆเลย
นี่กูก็ไม่ขำด้วย นี่กูก็ไม่ขำด้วย
พี่แค่
อยู่แบบ
นี่กู
พูดดิพี่อ่ะ
นี้
ซีเรียส
พี่พูดพี่พูดดิว่าพี่แกล้งทำไมแค่พูดอะ
อ่ะอ่ะอ่ะว่าล่ะพี่ไม่ได้เอาไปจริงๆอ่ะพูดจริงๆกะ
ว่าใครว่าใคร
ว่าทั้งคู่เลยว่าทั้งคู่เลย
ว่าไปว่าไปก็เท่านั้นแหละ
โอ้ไม่ได้หรอก
จริงๆนะ
เดี๋ยว
พี่หลัง
กูไม่ได้เอาไป
กูจะบอกพี่
ถ้า
จริง
คิงด้วย
ถ้าตั้งใจตั้งแต่แรกก็ก็แบบไม่ต้อง
โอ้พี่ไม่เอาไปจริงไม่จะเอาไปทำไมอ่ะมันไม่ใช่เรื่อง
มึงอาจจะเอาไปขายแล้วมึงไปซื้อกัญชาดูดก็ได้
เออไม่ไม่ไม่ หนูไม่ได้คิดขนาดนั้นหรอกแต่ถามว่าพี่เอาไปทำไมก็ก็แกล้งไงก็แค่นั้นแหละก็แค่แกล้งไงพวกพี่สองคนก็ชอบแกล้งหนูอยู่แล้วนี่
อ้าว
อืมพี่ไม่ได้เอาไป
ไม่อันนี้ก็หมายถึงพี่ก็พี่ทั้งคู่แต่เรื่องนี้พี่ไม่ได้แกล้งไงเรื่องนี้พี่หลังเป็นคนทำ
แล้วพี่เกี่ยวอะไรเนี่ย
เออพี่ไม่เป็นคนทำด้วย
ไง ไปนอนดีกว่าไอ้เหี้ย
ไปนอนที่ไหนไม่เอา อะไรพี่ไม่ได้เอาไป
บอกพี่คิงจริงด้วยนะบอกพี่คิงจริง
พี่หลังมันมันไม่ตลกเลยมันไม่ใช่เรื่องที่หนูต้องมาหา
แล้วพี่จะไปทำไมอ่ะเอาจริงโอ๊ย
พี่ก็ถามตัวเองสิว่าพี่แกล้งหนูทำไม
นายเหยียบเราทำไมเนี่ย
อยู่คนเดียวไปเถอะพี่ขโมย
โอ้โหทำไมพูดแบบเนี้ย
ไม่เล่นด้วยแล้ว
ไม่ได้เอาไปจริงๆแม่งเอ้ยกูไม่ได้เป็นคนเอาไปกูก็ต้องมารับผิดไอ้เหี้ยอะไรวะผิดได้ไงวะเนี่ย